สวัสดีค่ะ 안녕하세요. 잘 지내셨어요? สบายดีไหมคะทุกคน วันนี้ค่ะ เอาสมุดกับปากกามานั่งเรียนภาษาเกาหลีกับพี่นุ่น SEOUL HI ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผันกริยา อือที่ไม่เป็นไปตามกฎค่ะ หลายๆคนก็กำลังงงนะคะว่าตกลงเราจะต้องผันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คืออือ불규칙นะคะ การผันกริยาอือที่ไม่เป็นไปตามกฎ หลายๆคนที่เคยเรียนไวยากรณ์แบบอาโย อโย หรือไวยากรณ์ที่เป็นรูปอดีต อาร์ต ออสมาแล้วนะคะ ก็จะพบว่าคำกริยาบางคำจะมีข้อยกเว้นในการผัน ก็คือไม่เป็นไปตามกฎนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราลองมาเรียนรู้กัน เริ่มจากคำศัพท์นะคะ ดูประโยคตัวอย่างอันนี้ก่อนเลย 머리가 아파요 머리가 아파요 머리แปลว่าอะไรคะ 머리ศีรษะหรือว่าหัวใช่ไหมคะ 아파요 아파요ก็คือปวดค่ะ เจ็บปวดหัวค่ะ ทีนี้คำว่า 아파요มาจากรากศัพท์ก็คือ 아프다 아프다เห็นไหมคะ ว่าเป็นไวยากรณ์ที่มีอือนะคะ มีอืออยู่ ดังนั้นเวลาผันค่ะ เราจะไม่ผันแบบกฎเกณฑ์ที่เราเคยเรียนมา เพราะว่าเขามีข้อยกเว้น ผันอย่างไรให้ออกมาเป็นอาพายโย ตามมาดูกันนะคะ สไลด์ถัดไปเราจะมาดูคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอือกันก่อนนะคะ มีคำอะไรบ้างที่เราพอจะรู้จัก ลองดูนะคะ คำที่ลงท้ายด้วยอือคำแรก ซึตะ ซึตะ แปลว่าเขียนค่ะ แต่จริงๆเขาก็มีความหมายอื่นๆด้วย เช่นแปลว่าใช้ หรือแปลว่าขม เวลาที่เขาเป็น adjective ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ คึตะ คึตะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ อาพุตะ อาพุตะ แปลว่าอะไรคะ เจ็บนะคะ เจ็บหรือว่าปวดก็ได้ค่ะ เจ็บปวด อัปพะ อา อัปพายโอ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พาปุตะ พาปุตะ ก็แปลว่ายุ่งค่ะ ไม่มีเวลา ยุ่ง ยุ่ง ไม่ใช่ยุ่น <laughs> ยุ่ง ต่อไปค่ะ เยปุตะ เยปุตะ แปลว่าสวยค่ะ น้องๆลองสังเกตดูนะคะว่าคำศัพท์เหล่านี้ถ้าเราตัดตาทิ้งเราจะเห็นสระอือ โอเคไหมคะ ทีนี้วิธีการผันใส่กับไวยากรณ์ อาโย อโย จะต้องทำยังไง เริ่มจากพี่นุ่นให้น้องๆดูคำสองคำแรกข้างบนค่ะ น้องๆเปลี่ยนจากสระอือเป็นสระอได้เลย ดังนั้นซือตะก็เปลี่ยนเป็นซอโย แบบนี้ได้เลยค่ะ คือตะก็เปลี่ยนจากสระอือเป็นคอยโอแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราลงมาดูข้างล่าง เราจะเห็นว่ามีพยางค์ด้านหน้าอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นวิธีการผันลองมาดูค่ะ อันดับแรกค่ะ เราตัดตาทิ้งก่อน พี่นุ่นก็ตัดตาทิ้ง เหลืออาพือ เหลือพาปือ ตัดตาทิ้งนะคะ เหลือเยปือ อันดับต่อไปค่ะ น้องๆจะต้องตัดอือทิ้งออกไปด้วยนะคะ ตัดสระทิ้งไปด้วยพี่นุ่นทำให้ดู ตัดทิ้งออกไปเลยนะคะ ดังนั้นเขาไม่มีสระเราก็จะต้องหาสระมาใส่ให้เขา หายังไง ให้น้องๆแวะไปดูพยางค์ด้านหน้าค่ะ ดูสระของพยางค์ด้านหน้านะคะ พี่นุ่นใช้สีน้ำเงินนะ เห็นไหม ตรงนี้เป็นสระอา ตรงนี้เป็นสระอา ตรงนี้เป็นสระเย เราดูสระด้านหน้า ถ้าสระด้านหน้าเป็นสระอาหรือสระโอ ให้น้องๆใส่อาเข้าไปให้เขา เห็นไหมคะ เป็นสระอาก็ใส่ อา อาผา อาผา แล้วก็ใส่โยลงไปได้เลย อาพายโย อาพายโย พาปา ใส่โย พาปาโย แต่ถ้าสระด้านหน้าเป็นสระอื่นๆที่ไม่ใช่ R หรือ O ให้น้องๆใส่ อ ให้เขาค่ะ ดังนั้นเราจึงพูดว่า เยปอโย เยปอโยค่ะ ไวยากรณ์ที่เป็นรูปอดีต art ot ก็ใช้วิธีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็น2คำนี้ค่ะ น้องๆก็เปลี่ยนจากอือเป็นออสได้เลยค่ะ ก็เป็นซอสซอยโอ เปลี่ยนจากอือเป็นออสค่ะ ออสซอยโอ สำหรับ2คำนี้นะคะ ที่ไม่มีพยางค์ด้านหน้า ทีนี้ลงมาดู3ตัวนี้นะคะ พี่นุ่นจะค่อยๆเล่านะคะ เป็นขั้นตอนไป อันดับแรกค่ะ ตัดตะทิ้ง ตัดเลย เหลืออาพือ ต่อมาค่ะ พาปือ เยปือ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัดอือทิ้งออกไปด้วยนะคะ ตัดเลย เสร็จแล้วเขาไม่มีสระเป็นของตัวเอง น้องๆต้องหาสระมาใส่ให้เขา โดยการดูสระด้านหน้าค่ะ ถ้าเป็นสระอากับสระโอ ให้น้องๆใส่อาร์ตลงไป แต่ถ้าเป็นสระอื่นๆ ให้น้องๆใส่ออสลงไปค่ะ ดังนั้นตรงนี้ข้างหน้าเป็นสระอา ก็ใส่อาร์ต อาพัท แล้วก็เติมอโยลงไปค่ะ อาพัสซอโย พาปือ ข้างหน้าเป็นสระอา ดังนั้นจงใส่อาร์ตให้เขาก็เป็นพาปาซอโย พาปาซอโย เย ตรงนี้เป็นสระเยใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเข้าเงื่อนไขที่2 ก็คือสระอื่นๆ น้องๆก็ใส่ออสให้เขาค่ะ เป็นเยปอซอโยค่ะ คราวนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าแล้วตอนไหนเวลาผันกับไวยากรณ์ตัวไหนเราถึงจะต้องทำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เซตที่เป็นไวยากรณ์ที่เป็นสระนั่นเองนะคะ เช่น อาโย อโย อาซอ อซอ ออส อาร์ต ไวยากรณ์พวกนี้นะคะ เราจะต้องฝึกผันแบบไม่เป็นไปตามกฎค่ะ สุดท้ายนะคะ พี่นุ่นก็มีประโยคตัวอย่างมาให้น้องๆได้ลองฝึกอ่านกันค่ะ อันแรกค่ะ 편지를 썼어요. 편지를 썼어요. เห็นไหมคะ 썼어요. ข้อ2ค่ะ 집이 너무 커요. 집이 너무 커요. เปลี่ยนจากอือเป็นอได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ 배가 아파서 병원에 갔어요. 배가 아파서, 아파서. 오늘 바쁘지만 내일 한가해요. 오늘 바쁘지만 สังเกตนะคะ ไปเจอ 지만 ไวยากรณ์ที่เป็นพยัญชนะ ดังนั้นจึงไม่ต้องผันแบบไม่เป็นไปตามกฎนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ 가방이 예쁘고 싸요 เห็นไหมคะ 예쁘고 ไปเจอไวยากรณ์ที่เป็นพยัญชนะ ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนไปตามกฎนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้น้องๆก็ได้เรียนรู้วิธีการผันอือที่ไม่เป็นไปตามกฎแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะลองฝึกเพิ่มเติมค่ะ ก็ลองค่อยๆดู แล้วก็ฝึกผันกับคำศัพท์อื่นๆดูด้วยก็ได้นะคะ และถ้าใครมีคำถามอะไร หรืออยากให้พี่นุ่นสอนเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน 감사합니다. 안녕히 계세요. บ๊ายบายค่ะ.